ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ขอพระพุทธเจ้า อวยพรให้ปี 2554 เป็นปีทองของประเทศไทย ขอให้พี่น้องชาวไทยทั้งหลายมีความรัก มีความสามัคคี มีความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน ขอให้ปี 2554 เป็นปีทองของชาวไทยทุกคน ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข มีความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีครอบครัวที่มีความสุข สดชื่นสมหวัง ขอให้ปี 2554 เป็นปีแห่งความสันติสุขของประเทศไทยเราครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ
ค่ะนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านไพบูลย์อุปัติสิงห์ด้วยนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตค่ะนะคะสำหรับเรียกว่างานครั้งนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะถ้าขาดจากหน่วยงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะรวมถึงสปอนเซอร์ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะท่านไพบูลย์อุปัติสิงห์นะคะที่เป็นผู้ริเริ่มนะคะงานในครั้งนี้นะคะซึ่งต้องขอเรียนให้ทราบว่าสำหรับงานที่จัดมาทั้ง3วันนะคะก็เรียกได้ว่า พอพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตและก็ทุกท่านนะคะที่มาจากต่างจังหวัดจังหวัดใกล้เคียงหรือจากไกลๆก็แล้วแต่ที่มาร่วมภายในงานครั้งนี้จนเกิดภาพสวยงามแบบนี้นะคะมีพี่น้องชาวไทยคับคั่งณ ลานสนามชัยนะคะภาพสวยๆเกิดขึ้น
ฟังชื่อก็มีชัยแล้วครับ ปีหน้านะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ตามนะครับ ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวภูเก็ตนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย ไม่เจ็บไม่จนนะครับ รับศักราชใหม่ในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเวลาอยู่ที่ประมาณ
ใช่
23:59 นาทีโดยประมาณนะครับ เราจะมานับถอยหลังนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ
นะคะก็อย่าลืมแล้วกันนะคะตอนนี้ก็พอมีเวลานึกไปสิ่งไรไม่ดีก็ปล่อยมันผ่านพ้นไป
อธิษฐานนะครับเราก็ต้องอธิษฐานเหมือนกันนะน้องโบนะครับ
ใช่ค่ะนะคะเหมือนอย่างที่ท่าน ไพบูลย์อุปติสิงห์ได้
ครับ
กล่าวอวยพรให้กับพวกเรานะคะก็เตรียมรับแต่สิ่งดีๆนะคะที่จะเกิดขึ้น
เห็นไหมครับ เพื่อนบ้านเราเริ่มแล้วน้องโบ
ในไม่กี่นาทีนี้นะคะเดี๋ยวของเราก็มีสวยแน่นอนนะคะ
<laughs> ครับ เอาละครับเวลาใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะครับ
เอาละค่ะ
เดี๋ยวเราจะมานับพร้อมๆกันนะครับ ผมจะเริ่มนับ
ในช่วง10 วินาทีสุดท้าย
ใช่ครับ 10 วินาทีสุดท้ายนะครับเราจะนับ 10
แต่ตอนนี้ นับถอยหลังไปภายในใจก่อนละกันนะคะตอนนี้
ได้ช่วยกันลุ้นนะครับ ช่วยกันลุ้นนะครับ
นับถอยหลังภายในใจพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยวเหลือ10วินาทีสุดท้ายเดี๋ยวเรานับพร้อมกันดังๆนะคะให้กึ่งกล้องทั่วสนามชัยกันเลยละกันค่ะ
ครับ อธิษฐานนะครับหนึ่งนะครับเนี่ยโอ้โหเร่งเข้ามาแล้วนะครับ ปีหนึ่งผ่านไปเร็วมากครับน้องโบนะครับอีกไม่กี่
ค่ะ
นาทีนะครับ ปีใหม่ก็จะมาเยือนเราแล้ว นะครับ พร้อมนะครับ ทุกคนพร้อมนะครับ นาฬิกาอยู่ที่ 23:59 นาที 50 วินาที เรามาเริ่มนับกันนะครับ ผมจะเป็นต้นเสียงให้นะครับ พร้อมนะครับ แล้วหลังจากนั้นเรามาร่วมร้องเพลงปีใหม่นะครับ โดยน้องพัชชาจะเป็นต้นเสียงให้ ทุกคนต้องช่วยกันร้องนะครับ
เอาละค่ะ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เย้ ขอเสียงด้วยครับขอเสียงทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ความสุขมากๆนะครับ
ขอเสียงด้วยนะครับขอเสียงทุกคนด้วยนะครับ
ตอบเสียงดังๆหน่อยครับต้อนรับปีใหม่นะครับ
สวัสดีวันปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สุดยอดครับยิ่งใหญ่อลังการนะครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ
ค่ะ
ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับคุณไพบูลย์อุปติสิงห์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับและก็คณะผู้บริหารทุกท่านนะครับ
ค่ะนะคะ ต้องบอกว่าเป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ
สุดยอดครับสุดยอดบอกแล้วครับ
อ่า
องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเราทำอะไรเล็กๆไม่ค่อยเป็นนะครับต้องยิ่งใหญ่อย่างนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
และก่อนอื่นนะครับงานจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าขาดผู้สนับสนุนหลักนะครับขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับเบสโฟมีเดียนะครับจักรยานรถยนต์ยามาฮ่าบริษัทปตท.จำกัดมหาชนสิงห์คอร์ปอเรชั่นธนาคารออมสินการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบริษัท